มาดูวิธีตอนนี้ก็เอาหม,มูใส่หม้อก่อนนะคะ <laughs> โชว์สเต็ปเอาหม,มูใส่หม้อหนะะ่ uh huh. อยค่ะจะเปิดไฟก่อน ใส่ท yeah. uh ุกอย่างลงไปเลยนะคะทีเดียวอีวันจะ u t ด n น e ดอะโฮ t ติ o งอินเดอะว t นท e มเลยอ่ h I don't know after <So> you uh, yeah I think a little bit at a time อย่าใส่ไปทีเดียวเดี๋ยวว่าอ่ะฮะเดี๋ยวผัดมันเปื่อยแล้วมันไม่อร่อย <But S 2> ใส่ทีละนิดค่ะ